ระเบียนสะสมนะคะ รุ่นนี้จะออกแบบให้กรอกน้อยไม่จุกจิก ช่องใหญ่แล้วก็ใช้ได้ตั้งแต่อนุบาลจนถึงมัธยมปลาย มีปกพลาสติกให้ ในหน้าแรกก็มีให้ติดรูปตั้งแต่อนุบาลช่วง 1 ช่วง 2 ช่วง 3 มีรายละเอียดข้อมูลเด็ก นี้เป็นเผื่อว่าเด็กจะเปลี่ยนชื่อนามสกุล เพราะเด็กบางครั้งเนี่ยต้องเปลี่ยนชื่อนามสกุลตามคุณพ่อคุณแม่ ข้อมูลบิดามารดานะคะ แล้วก็ข้อมูลสภาพปกครอง ว่าตอนปีไหนหย่ากันหรือแยกกันหรือว่าอยู่ด้วยกัน ข้อมูลพี่น้อง ประวัติการย้ายที่อยู่ สุขภาพว่าน้ำหนักส่วนสูงเท่าไหร่ ชื่อเพื่อนสนิทที่อยู่ในโรงเรียน ผลการเรียนระดับอนุบาล ระดับประถม ระดับมัธยมจะอยู่ด้านล่าง มัธยมต้น มัธยมปลาย แล้วก็ข้อมูลของกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ข้อมูลการอ่านคิดวิเคราะห์ ผลการประเมินระดับชาติ แล้วก็ทุนหรือว่าเกียรติประวัติพิเศษ